สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้นะครับเราได้มาแล้วนี่
มีแต่คนชมอ่ะ
ของ ตัวแปรสำคัญนะครับ บอกก่อนว่าตัวนี้สั่งมาหลายวันมาก อันนี้เราไม่ขอให้ดูยี่ห้อนะ แต่มาจาก เว็บหนึ่งแล้วกันนะสั่งมาประมาณ15 วัน นี่มาแล้ว จะเป็นตัวเป็นพลาสติก บอกราคาได้ไหมเอ่ย เอาเป็นว่าถูกมากไม่ถึง100นะครับ
มันคืออะไรก่อน
เขาเรียกว่าลอกไฟ เป็นรอกไฟอิงเป็นรอกของประเทศประเทศหนึ่งที่เขาใช้
อ่า เกิน 50 บาทไหมไม่ต้องบรรยายเยอะอ่ะ50 บาทไหม
ไม่เกิน100 เกิน 50แต่ไม่เกิน100
อ่ะโอเค ต่อเลยค่ะช่าง
เป็นพลาสติกนะครับ ก็คือว่า ใช้งานทะเลได้ ทะเลหมายถึงว่าโดนน้ำกร่อยน้ำเค็มได้นะนี่ฟังเสียง นี่นะครับ มีปรับเบรกได้ อันนี้คือแบบนิ่มๆนะ นิ่มๆนี่นะนิ่มๆ จนถึงแบบปรับหนืดได้เหมือนรอกตกปลาทั่วไปนี่นะครับ ถ้าปรับหนืดเลยก็จะหนืดไปเลยเห็นไหมไม่ไปเลยนี่นะครับตัวแปรสำคัญ
ส่งสัญญาณไปที่
ครับ อันนี้คือ รู้จักไหมเอ่ย
หลายรอบแล้ว
เต่าครับอ๋อ ไม่มีคนหักมุกให้เลยนี่คือเต้านะครับเต้าดีดสาย ของช่างก่อสร้างนะครับ ที่ช่างก่อสร้างใช้กันเขาเรียกว่าเต้าดีดสาย เต้าตีเส้นนะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ท่อ PVC นะครับ เป็นข้อต่อเกลียวในเป็น ตัวอุด นะครับ เจาะรูอันนี้ก็คือจะเป็นฝาเต้านะฝาเต้าเราเอามาติดกาวใส่กับข้อต่อเกลียวในตัวนี้ครับ เพื่อที่จะ ใส่อย่างนี้แล้วก็หมุนเวลาเราจะถอดเข้าถอดออกนะครับ นี่ใส่อย่างนี้เลย เกลียวเกลียวเกลียว อ๋อนี่นะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็นท่อ PVC จะเป็นคันเบ็ดตกกุ้ง คือคันเบ็ดตัวนี้เป็นคันเบ็ดตกกุ้งบ่อนี่ครับยาวประมาณ 60 เซนถ้าจะยืดก็จะยืดได้ประมาณ เมตร 20นะครับ ยืดได้ประมาณเมตร 20ส่วนทางปลายเราออกไปแล้ว เราก็เอามา modify เห็นไหม นี่นะครับเราก็ใช้ ไกด์ตัวสุดท้ายครับตัวปลายสุดของคันเบ็ดเก่า นะครับ ซึ่งคันเบ็ดเก่าคันนี้มันได้ อวสานไปแล้วเลิกใช้งานไปแล้วคือเราก็เก็บไกด์มาใช้นะครับ ทำเป็นที่กันบาดของสายเอ็นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการประกอบนะครับ ตัวนี้ วิธีประกอบอันนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำการ modify นะครับ เรายังไม่ได้ทำการ DIY ก็คือก็จะประมาณนี้เอาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะ จัดการเอาไส้ในออกนะครับ ไส้ในของตัวเต้า นี่นะครับเอาโซ่ในออกเสร็จแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรอกไฟอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำการดัดแปลงนะครับ DIY เพื่อที่จะยึดไว้ข้างในตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาสายออกอย่างนี้ ยึดแล้วก็ ประกบกันปั๊บมันก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวรอกตัวนี้ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ
ลองทำดูเลยค่ะช่าง ลองทำเลย
ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวจะจัดการตัดให้แล้วก็เดี๋ยวจะมา อีกทีหนึ่ง อันนี้เราลองแบบ
อืม
เอานี้ก่อน อันนี้สมมติว่าลอกอยู่ข้างในนี้นะสมมติว่าลอกอยู่ข้างใน อันนี้เราก็ นี่นะครับ นี่ที่เรา
นี่เป็น modify เบื้องต้น
ใช่ที่เราเจาะนี่ปั๊บ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับท่อ PVC แล้วอันนี้แน่นพอดีเลย คือเราแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนี่นะครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็อันนี้อย่างนี้ปั๊บ นี่ อันนี้จะเป็นรูหมดเลยนะครับ เป็นรู ปั๊บ สมมติว่าลอกอยู่ข้างในแล้วเราก็เอาใส่ นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ร้อยสายเนี่ยจากลอกตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ข้างในใช่ไหมครับ เราก็จะร้อยสายปุ๊บปุ๊บปุ๊บร้อยสายเข้าไปเนี่ย เราจะเจาะรูทะลุเลยแล้วก็ลบคมให้เรียบร้อย แล้วก็มาออกทางปลายนี้ คือเป็นการ ดัดแปลงจากคันตกกุ้งบ่อเป็นตกกุ้งแม่น้ำ นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นว่าแบบว่า เป็นคันอาจจะเป็นคันแรกของโลกเลยก็ได้นะครับ ที่ว่า เบ็ด ตกกุ้งไร้ห่วงนะครับหมายถึงว่าเราจะไม่มีไกด์สำหรับร้อยสายตรงนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการย้ายหมายแล้วก็หดลงปุ๊บเวลาเราวางกับเรือ มันก็จะไม่มีสายออกมารบกวนให้ติดนู่นติดนี่เกะกะอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้แค่เบื้องต้นเดี๋ยว เรา DIY เสร็จ เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะครับ จะทดลองให้ดูว่าใช้งานได้จริงไหมครับ
ก็คือถ้า DIY เสร็จแล้วก็จะมี EP 2 ให้ดูถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะ โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ EP 2 ค่ะ
นี่นะครับ